สวัสดีค่ะทุกๆคน เช้านี้นะคะ เช้าวันจันทร์หนูดีจะมาแชร์สูตรอาหารเช้าที่หนูดีจะกินในเช้าวันนี้ แล้วก็กาแฟ1สูตรด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์เป็นสูตรสมูทตี้ที่ปั่นกินแล้วอิ่มนะคะ มีทั้งมันม่วง มีโปรตีนจากถั่วลันเตาเนาะแล้วก็กาแฟวันนี้ดีจะเป็นลาเต้มันม่วงค่ะ เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำไปด้วยกันเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ สูตรของเราเดี๋ยวให้ดูส่วนผสมวัตถุดิบในสมูทตี้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นผักเคลที่หนูดีล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ใน กล่องเก็บผักอย่างนี้นะคะ ในตู้เย็นซึ่งหนูดีอันนี้เป็นผักเคลที่ปลูกเองในสวนเนาะแล้วก็หนูจะล้างใส่ตู้เย็นไว้อย่างนี้ตลอดเลยคือมันสะดวกมากๆนะคะ พอถึงเวลาที่จะเอามาปั่นสมูทตี้ก็สามารถหยิบมาได้เลย base สมูทตี้ของเรานะคะ ในทุกสมูทตี้ที่หนูกินในช่วงนี้เลยนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบเป็นผัก แล้วก็เป็น Nuzest Pea Protein นะคะ วันนี้เดี๋ยวใช้เป็นรสกาแฟมะพร้าวนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกระปุกเล็ก 250 กรัมเนาะที่เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ สามารถสอบถามได้เลย แล้วก็ Nuzest Pea Protein 2 ช้อนต่อ 1 แก้ว หนูดีใส่ข้าวโอ๊ตนะคะ เพื่อให้อิ่มด้วยเนาะอันนี้กินเป็นมื้ออาหารได้เลยข้าวโอ๊ตหนูดีใกล้หมดแล้วนะคะ อีกอันนึงที่อยู่ในสมูทตี้สูตรอิ่มในวันนี้นะคะ ก็คือ มันม่วงค่ะ ซึ่งหนูดีก็ได้เตรียมต้มนะคะ อันนี้สัปดาห์กว่าแล้วนะ ยังอยู่ได้ในตู้เย็นเลยนะคะ สูตรที่ทำตามสูตรที่แชร์ทำตามแล้วอร่อยจริงค่ะ โอ้ดีใจจังเลยค่ะ วันนี้ก็เรามีมันม่วงจริงๆ แบบเป็นหัวหัวมาเลย แล้วก็นมมันม่วงนะคะ มาด้วยเดี๋ยวนี้จะเอานมมันม่วงเนี่ยใส่ในลาเต้มันม่วงของเรา แล้วก็ในลาเต้มันม่วงเนี่ยหนูดีก็จะใช้เฟลกมันม่วงจริง ๆ ด้วย พวกซองวิบวับอย่างเงี้ยพอตัดใช้เสร็จแล้วอะค่ะ ให้ตัดแล้วก็ล้างจนสะอาดนะคะ ผึ่งแห้งแล้วก็รวบรวมส่งให้กับโครงการชื่อว่า Green Road นะคะ ที่จังหวัดลำพูนนะ ถ้าดีจำไม่ผิดไปดูใน Facebook ได้นะคะ เขาจะเอาพวกซองวิบวับเหล่านี้เอาไปอัดนะคะ แล้วก็อัดกับซีเมนต์ด้วย แล้วก็ไปทำเป็นบล็อกซีเมนต์ไว้สำหรับปูถนนอะไรได้เลยเนาะก็ถือว่าเป็นการเอาขยะฝังกลบออกจาก landfill ได้นะคะสำหรับตัวสูตรปั่นนะคะ ถ้าใครนะคะใช้เป็น Nuzest Pea Protein เนี่ยหนูดีบอกเลยว่าแบบคือหนูดีทุกสมูทตี้หนูดีใส่ Nuzest Pea Protein หมดเลย เพราะมันจะเป็นการเพิ่มโปรตีนที่ปลอดภัยนะคะ จากพืชสำหรับสมูทตี้นี้นะคะ เดี๋ยวใช้เป็น Nuzest Pea Protein รส กาแฟมะพร้าวรสนี้หอมมะพร้าวมากๆเลยค่ะ มา จะใส่ นมมันม่วงนะคะ2ช้อน 1 2 3 4 ใส่น้ำดื่มเข้าไป ผักใบเขียวเนี่ยเพื่อนๆพยายามใส่เข้าไปในทุกสมูทตี้เลยเนาะมันม่วงเนี่ยนะก็คือมันม่วงของแบบ มันม่วงที่ซื้อง่ายๆแบบบ้านๆเลยค่ะนะคะ ใส่ข้าวโอ๊ตนะคะเข้าไป4 5 ช้อนแล้วแต่เลยนะคะถ้ามันไม่ข้นไปจะชอบกินเป็นงาขาวในสมูทตี้เพราะ1ช้อนเรากินกัน2คนเนาะ1ช้อนครึ่งค่ะพอนดีกับพี่โพกินด้วยกัน แล้วก็เป็นการเพิ่มเบอร์รี่เข้าไปวันนี้เนื่องจากธีมเราเป็นสีม่วงเนาะใส่ชิ้นเล็กๆที่เวลาวางกินหยิบกินแล้วมันไม่ค่อยสวยชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย นะคะนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยชิมดีกว่า คน แล้วก็ใส่นี่เป็นแก้วชงกาแฟร้อนของดีนะคะ นี่จะทำให้ข้นๆนิดนึงนะคะมากๆแล้วเทสมันม่วงมาแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นมันม่วงแบบ 100% เป็นแก้วกาแฟเย็นใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะนมมันม่วงของเรา ทุกคน Isn't it so cute ทุกคน สุดท้ายนี้นะคะถ้าใครจะสอบถามเรื่องของ Nuzest อะไรต่างๆนะคะถามที่ ไลน์ แอดเลยเนาะหรือว่าถ้าขี้เกียจคุยกับน้องแอดมินนะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะนี่จะมีทุกโปรของ Nuzest เลยในเว็บไซต์แต่ถ้าอยากสอบถามอะไรแบบโรคประจำตัวนี้กินได้ไหมหรือว่ารสไหนอร่อยสุดรสไหนเหมาะคนที่เพิ่งเริ่มกินกินอะไรคนที่เพิ่งเริ่มกินหนแรกแนะนำแบบกล่องรวมรสมี8รสนะคะชิมก่อนก็คือสอบถามเนี่ยจะมีช่องทางที่สอบถามกับน้องแอดมินเลยหรือว่าจะเป็นช่องทางที่ไปทางเว็บไซต์สำหรับคนที่ขี้เกียจคุยกับแอดมินนะคะไปเว็บไซต์เลยค่ะเห็นทุกโปรเลยเนาะแล้วที่เว็บไซต์มีสูตรด้วยนะ Nuzest นี่คือเอาไปทำกับโปรตีนบอลทำโจ๊กทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยมื้อเช้านะคะมื้อแรกของวันของหนูดีง่ายมากอร่อยมากอันนี้อิ่มอันนี้สวยน่ารักและเป็นกาแฟของเราค่ะโอเคเลยค่ะ Cheers นะคะทำงานให้มีความสุขนะทุกคนแล้วอย่าลืมลองสูตรของหนูดีนะอันนี้รับรองอร่อยแล้วก็มีอิ่มแถมตัวนี้มาด้วยค่ะโอเคค่ะ Take care นะคะสวัสดีค่ะ